ไม่ให้ลูกเห็นนะโอเค
ก่อนจะขึ้นมานะ
จ้า
เขาส่งสายสืบมาก่อนคนหนึ่งมาดูลาดเราว่ามีใครมายัง แล้วพอดีมาเจอพี่
พอดีเลยสิ
บอก เข้ามาได้เลยเขาเดิน ลงไปตามมันขึ้นมา
โอ้ย
แต่งตัวอย่างเงี้ย
แล้วก็เมียกันสองคนเนี่ยนะ
แต่งตัวมาจากบ้านไม่ได้แต่งที่นี่นะ
แต่งจากบ้านเลยใช่ไหม
จากบ้านความจริงแล้วมองตรงไม่น่าอายเลยนะครับมาถึงตรงนี้แล้วไม่น่าอายเลยน่าจะอายตั้งแต่บ้านแล้วล่ะ
รอพอไม่เข้า
เนี่ย
ก็สมควรครับ
ครับ จริงๆแล้วนะพี่กลัวแบบเดียวพี่กลัวอย่างเดียวเลย
จ๋า
พี่ดูจากงานที่แล้วที่เจอกัน
จ้ะ
กลัวเขาแต่งตัวแบบเนี้ย
จ้ะ
แล้วเขาเมาปุ๊บอยู่ที่โต๊ะแบบนั้น
นั่นน่ะสิ
เขาจะเป็นยังไงครับถ้าแต่งตัวอย่างนี้แล้วเมาแบบนั้น
ถ้าเกิดคนหามเนี่ยเขาไม่ได้ถามว่าเอ้ยหามคนเมามาล่ะพาใครติดมาด้วย
<laughs> ไม่ใช่วิญญาณ
ขอบคุณครับแม่ รางวัลร้องเพลงสดสาวเพชรบุรี 10,000 บาทจากแม่เล็กอ๋อคือแม่เล็กชอบเพลงสาวเพชรบุรีมาก
อ๋อครับ
แล้วติดหนูมา10 งานงานละพัน
งานละพัน10 งาน
งานละพัน10 งานเป็น 10,000 รอบละพันคือร้องสาวเพชรกี่รอบได้รอบละพัน
อ๋อ
หนุ่ม ทุ่งกระโจมทอง ฝากเพลงรักลอยล่อง สู่ห้องใจฉัน เสียงเพลงที่ครวญชวนใจวัน ฝากรำพันถึงเพชรบุรี โอ้กำปีกลายก็เมืองเพชรมันใกล้ ไกลแค่นี้ แล้วยายไม่มา หาเลยนี่ เกือบจะปีที่รอเช้าเย็น ขอบคุณครับแม่ ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป ขอบคุณครับ ตอนแรกนึกว่าจะยังไม่จบกำลังจะบอกว่าจบไปแล้วว่าได้ตังค์แล้ว
อ๋อ